จัดการความรู้สึกแย่นะฮะ
การจัดความรู้สึกแย่ๆอะไรเงี้ย
จริงพี่ว่า พี่ว่ามันมันทุกอย่างมันจัดการได้ครับแค่เราแค่เราต้องมีสติมากกว่าแค่เราต้องใช่คือถ้าสมมติเรามีสติอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบเหตุการณ์มันจะแย่แค่ไหนเงี้ยครับพี่เชื่อว่าแบบ เราจะผ่านมันไปได้อย่างดีด้วย
เขามีสติไหม
โอ้ย
ดีมากตบมือ
ดีค่ะ
ดูก็รู้ว่าพิธีกรลำเอียงขนาดไหน
ไม่ใช่ อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะบิวกิ้นครับวิธีการจัดการความรู้สึกแย่
ก็จริงๆเวลาที่ผมรู้สึกว่ามีความรู้สึกแย่ไม่ว่าจะแบบในในทางไหนเนี่ยผมเนี่ยแบบเปิดเปิด YouTube แล้วก็กดไปที่ Channel นาดาวมิวสิก
ๆอ่
อืม
แล้วก็จะฟังเพลงมันดีเลย
า อ่
อ่
ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเลยฮะโอ้โห
า อ่า
ต้องไปเปิด The Standard ฟังด้วย
แล้วก็เปิด The Standard Pop ด้วยครับผม
อ่ะคำถามสุดท้ายละกันขอแบบหยิบเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้วอันนี้
ขอบคุณมาก
ฮะ
เขาบอกว่าขอถามน้องแพรวาโดยเฉพาะค่ะคิดว่าไก่ทอดเวฟได้หรือเวฟไม่ได้คะจาก
ค่ะ
ฮ่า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 ด้วยเลย
คุณ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> มันยาวมาก
อ่ะ
เวฟได้ค่ะ
อ่าเพราะว่าอะไรคะอ่าเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้ร้อนไงคะ
แค่นี้เองบิวกิ้นไม่เข้าใจตรงไหน
อ่ะกินของร้อนอะ
เออ
ไม่จริงๆแล้วมันก็แล้วจริงๆมัน
อ่ะ
อ่าแล้วแต่ใช
แล้วแต่คนแหละ
ประเด็น
่
แต่ว่าเราชอบกินของร้อนไง
ไม่ไม่เราต้องเลือก
คนแหละแต่ว่า
ประเด็น
ไม่ไม่เราต้องเลือก
เราชอบกินของร้อน ฮะ
ไม่ไม่มีแล้วแต่
เหมือนเดิมเลย
อ้าวจริงเหรอไม่มีแล้วแต่เหรอ
อืม ไม่มีแล้วแต่
เออต้องเวฟ
ไม่มีแล้วแต่
เออ
จะไม่เวฟได้ยังไง ถ้ามันแช่ตู้เย็นมามันก็เป็นไก่เย็นดิ
คือ มันก็เปื่อยดิมันก็ถ้าคือถ้าเวฟเนี่ย
ไม่เราแช่ตู้เย็นไม่ไม่เปื่อยเหรอ
แล้วใครเขาซื้อไก่ทอดมาแช่ตู้เย็นซื้อมาเขาต้องกินเลย
ก็กินไม่หมดไง
ไก่ทอดนี่ไม่ใช่ไก่ย่างพี่ไก่ย่างเวฟได้ไก่ทอดมันกรอบมัน
ไม่
ทำไมไก่ย่างเวฟได้ไก่ย่างก็เวฟไม่ได้
เรา เราเรากินของทอดเพราะว่ามันกรอบ
เออ
นี่คือนี่คือ key benefit ของการกินของทอด
อ่า
ถ้าเราไปเวฟเนี่ย ความกรอบนี้จะหายไปเพราะฉะนั้น
เออ
เราจะต้องกินของที่มัน เราจะต้องกินของที่มันแต่ไม่กรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าพี่เรากินของทอดเพราะมันกรอบแลกกับความมันที่เราต้องเสียไปเป็น
จริงด้วยนะ
profit and loss ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันมันแต่มันไม่กรอบเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เรากินไก่ย่างดีกว่าใช่ไหม
อืม แล้วแม้กระทั่งเราเราแบ่งครึ่งเนี่ยสมมติเนี่ยเราแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งเวฟครึ่งหนึ่งไม่เวฟก็ไม่ได้ด้วย
ฮะ
ใช่ไหมได้ไหม
ก็ไอ้ครึ่งที่ไม่เวฟมันก็เท่ากับว่าเราเราเสียไงเพราะเราเพราะน้ำมันมันยังอยู่แต่ว่ามันไม่กรอบพี่
จะกินหมดเลยแล้วไง
อ่ะ
กินหมดเลยแล้วไง เลยแล้วไง
เอาเป็นว่ารอบหน้า
ก็อาจสั่งให้มันพอดีสิสั่งให้มันเหลือทำไมเรา เห็นไหมพี่ไม่มีใครเข้าไก่ทอดไปเวฟหรอก
เอ่
ใช่ไหมล่ะ
อ
รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่า บิวกินไม่ชนะเรื่องนี้อะจะต้องนอนไม่หลับอะจะต้องคิดแบบอยู่อย่างนั้นอะ
ไม่ใช่ มันมันเป็นมันแบบเป็นสิ่งที่คาใจไง
เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่า ถ้าเวฟไก่ไก่จะไม่กรอบหรือเปล่าคะคุณจุ๊บจิ๊บค่ะ
ใช่
คุณหทัยพัฒน์บอกว่าไม่เวฟค่ะแต่พีพีจะเวฟพี่จะเวฟให้ใจดีจ้าพี่จะเวฟพี่จะเวฟให้ใจดีจ้าพี่จะเวฟพี่จะเวฟให้ใจดีจ้าพี่จะเวฟพี่จะเวฟให้ใจดีจ้า
นี่จริงๆวิธีการแก้ปัญหาคืออย่างนี้
อันนี้
ใช่
ถูกต้อง
ไม่คือเรื่องมันไม่อยู่ที่ว่ากรอบหรือไม่กรอบ
จริง
อยู่ที่ร้อน
ไม่ได้เราต้องไม่
อ่า
spoil เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องฮะ
เอ อ
แล้วก็จริงๆ เรื่องไก่ทอดนี่ ใครอยากจะเวฟก็เวฟได้นะฮะผมไม่ได้ผมไม่ได้ห้ามใครเวฟขนาดนั้นนะแค่
เป็นคนย้ำคิดย้ำทำเนาะ
แค่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว ผมอ่ะไม่เวฟนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนคือจะจะเวฟก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
กล้องไหนนะกล้องไหนกล้องนี้
เบื่อ
กล้องกล้องกล้องกลับบ้านกล้องไหนนะกล้องไหนกล้องนี้
เบื่อ
กล้องกล้องกล้องกลับบ้าน